ก่อนหน้านี้ครับผมมาหาอาหารเสริมให้คุณแม่ทานเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นมะเร็งที่ปอดระยะสุดท้ายดร.หมูปริญญาศรีสารคามเป็นผู้แนะนำให้รู้จักบียอนด์มากีพัทครับ
ผมรู้สึกว่ามันใช่สำหรับผมมากๆ เพราะเป็นคนชอบดูแลเรื่องสุขภาพ
เนื่องจากกิฟอะค่ะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องขึ้นเวรนะคะทำงานเป็นกะ เราก็จะเป็นหวัดบ่อยมากๆนะคะ
พอคุณแม่ได้ทานมากีพัทแล้วเนี่ยมะเร็งที่ปอดของคุณแม่น่ะลดลงเรื่อยๆทุกครั้งที่ไปทำการเอ็กซเรย์ผลที่ดีขึ้นเรื่อยๆของคุณแม่คือมันทำให้ตัวผมเองเนี่ยคลายกังวลได้เยอะมากๆเลยครับมีกำลังใจที่จะไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นหายจากความกดดันความเครียด
เพราะฉะนั้นก่อนที่กิฟจะทานอะไรลงไปอะค่ะกิฟจะต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ นวัตกรรมสินค้า กระบวนการผลิตนะคะ รวมถึงผลการวิจัยในคน กิฟก็เลยมั่นใจที่จะตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์กลุ่มบียอน
เป็นการดูแลสุขภาพตั้งแต่ต้นทางครับ สุขภาพดีทั้งภายในและภายนอก เห็นการดูแลสุขภาพตัวเองแบบครบทุกมิติจริงๆ Beyond MX เป็นผลิตภัณฑ์ที่เวลาผมทานเข้าไปจะเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายให้กับผม เพิ่ม VO2 max ทำให้การอัดการหายใจของผมเนี่ยมีปริมาณออกซิเจนสูงขึ้นมากๆ ส่งผลต่อการขยายหลอดเลือดในทุกๆเซลล์ของร่างกาย มี energy สูงขึ้นมากๆ
ก็เริ่มทานตัวมากิพลัสนะคะ แล้วก็ตัวไลเซนเชียลค่ะ ทำให้ภูมิแพ้หาย ลมพิษหาย ไม่เป็นหวัดอีกเลย ตอนนี้ต่อเนื่อง 6 ปีแล้วค่ะ
ผมชอบบียอนด์มากีพัทเพราะว่ามันทำให้ตัวผมเองเนี่ยหายจากอาการความดันสูงได้ครับ
ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ เหนือกว่านะคะ แถมปลอดภัยค่ะ
ทานเป็นประจำทุกวันเวลาหลังพอไม่ได้ทานมากีพัทเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเพลียง่ายครับแต่ว่าตอนที่เราทานมากีพัทเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากๆเลยครับ
ผมไปโตเกียวมาราธอนผมพก MX ไปด้วยนะครับ เอา MX ไปที่โตเกียวนะครับ ไปเจอพายุฝน ผมอัดวันละ3ซอง 3 วันก่อนแข่งเลยครับ
ผู้ชายสายหวานอย่างผม ผมชอบทานของหวานทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกหรือว่าขนมไทยผลลัพธ์ที่ได้ชอบมากๆเลยครับมันทำให้รู้สึกว่าผมยังสามารถทานของหวานได้โดยที่ความดันไม่ขึ้นมันช่วยในเรื่องของน้ำตาลในเส้นเลือดและไขมันในเส้นเลือดได้ดีมากๆเลยครับ
วันนี้หลายๆคนนะครับดูแลภายนอกให้ดูเด็กลง แต่ไม่มีใครที่สามารถดูแลภายในให้เด็กลงได้ Beyond Roxburgh Plus เป็นนวัตกรรมจากรางวัล Nobel Prize ช่วยในส่วนของการทำให้เซลล์เราเด็กลง สิ่งที่เห็นกับตัวเองชัดเลยนะครับ ผมไปเช็คเซลล์มาที่สถาบันเช็คเกี่ยวกับเรื่องเซลล์นะครับ ผลที่ออกมาคือปัจจุบันผมอายุเซลล์เหลือเท่ากับคนอายุ 26 ปี
สามารถใช้ชีวิตได้เต็มที่นะคะ สามารถได้ทำงานได้เต็มที่ เที่ยวได้เต็มที่ ตอนนี้คุณภาพชีวิตดีทุกด้านเลยค่ะ กิฟทานทั้งครอบครัวนะคะ เพื่อนกิฟนะคะ คนรู้จักกิฟนะคะ คนที่กิฟรัก กิฟแนะนำทุกคนค่ะ
ผมรักบียอนเพราะว่าบียอนทำให้ผมใช้ชีวิตได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องการงาน การเงิน เรื่องความสัมพันธ์ และที่สำคัญที่สุดคือ เพราะสุขภาพที่ดีนี่แหละ มันทำให้ emotion เราดีครับ
บียอนด์ตอบโจทย์ในด้านของ 1 คือเรื่องสุขภาพครับ 2 คือทำให้ก่อเกิดรายได้ 3 คือไลฟ์สไตล์ของชีวิตครับ
ถ้าวันนี้ทุกท่านดูแลคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดี ท่านจะสามารถช่วยเหลือผู้คนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในวงกว้างได้อีกมากมาย
ก็รู้สึกอิ่มเอมใจมากๆนะคะ ที่หลายๆท่านทานแล้วนะคะ ก็กลับมาขอบคุณกิฟนะคะ ที่กิฟอะค่ะแบ่งปันสุขภาพดีให้แก่เขาและก็คนที่เขารักค่ะ
มันมีพลังแห่งชีวิตมากๆ แล้วสามารถเติมเต็ม passion ตัวเองในการใช้ไลฟ์สไตล์ในอนาคตได้อีกยาวนานครับ
คือตอนนี้ค่ะกิฟเป็นลูกสะใภ้คนโปรดเลยนะคะ เพราะว่าได้แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ให้กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่สามีทานค่ะ
คือสินค้าดีเนี่ยจริงๆไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับแค่ไปบอกต่อมันก็สามารถตอบโจทย์ชีวิตของคนอื่นได้ครับ
แล้วใช้ชีวิตแบบ บียอนด์ ด้วยกันครับ
คำว่าผู้ให้แล้วก็แบรนด์บียอนด์นะคะ มันเกี่ยวเนื่องกันมากๆ
ผมรักบียอนด์มากๆเลยครับ <laughs> ของมันดี <laughs>